บริษัท PTT Global Chemical หรือ PTTGC ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนชาวจังหวัดระยอง เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเพื่อแสดงความอาลัยและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ติดตามได้จากรายงานค่ะ
ในฐานะ PTTGC เป็นองค์กรที่ประกอบกิจการสำคัญในจังหวัดระยองเป็นจำนวนมาก ซึ่งนอกจากจะช่วยสร้างรายได้และช่วยพัฒนาท้องถิ่นในด้านต่างๆแล้ว PTTGC ยังร่วมกับจังหวัดระยอง และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นำชาวระยองจากหลากหลายอำเภอ ร่วมเดินทางเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังขณะที่ชาวระยองที่เดินทางเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพต่างบอกว่าซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและจะนำพระราชดำรัสและพระบรมราโชวาทไปปรับใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันเพื่อประโยชน์ของตัวเองและคนอื่น
ก็พยายามจะทำความดี ให้กับประชาชนและคนพิการและผู้ด้อยโอกาส ที่เหมือนที่ท่านในหลวงทำผมจะทำแค่ส่วนหนึ่งของเสี้ยว นิดๆที่จะทำตามรอยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราครับผมพูดได้เท่านี้ครับตื้นตันใจครับ
อยากมาเองอยู่แล้วแต่ก็ยังไม่มีโอกาสอะค่ะ และทีนี้ทางอบต.เขาจัด ก็เลยได้มา สมความตั้งใจที่ได้มาค่ะ คืออยากมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ท่านเสีย แล้วก็เสียใจอะค่ะ ที่พระเจ้าอยู่หัวของเราได้เสียอะค่ะ เราก็ จะมีท่านอยู่ในใจเราตลอดไป
กลุ่มบริษัท PTTGC ยังได้จัดกิจกรรม PTTGC Group รวมพลังร้อยดวงใจเป็นหนึ่งเดียว ร่วมกันแปลอักษรเป็นเลข 9 และล้อมรอบด้วยต้นไม้ของพ่อ พร้อมกับร้องเพลงต้นไม้ของพ่อและเพลงสรรเสริญพระบารมี เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดโรงโอเลฟินแห่งแรกของไทย เมื่อวันที่ 21 มกราคม 2535 ถือเป็นจุดกำเนิดอุตสาหกรรมปิโตรเคมีมาจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้กลุ่ม PTTGC พร้อมนำหลักปรัชญาและพระบรมราโชวาทที่เคยพระราชทานไว้มาใช้ในการดำเนินธุรกิจใช้ประโยชน์และรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อการพัฒนาประเทศอย่างสมดุลและยั่งยืนสืบไป ทีมข่าวเศรษฐกิจสำนักข่าวไทยอสมทรายงาน
และนี่คือข่าวสารเศรษฐกิจเที่ยงนี้นะคะดิฉันธนมัยลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ยังมีอีกหลายข่าวเกิดขึ้นในหลายจังหวัดนะครับติดตามกันในรอบรั้วทั่วไทยครับ